หลายๆวันเจอกันทีกับแท่นงัดยาง ดี ไอ วาย ระยองครับ มาดูการงัดยาง สองเจ็ดห้า สิบเจ็ด นะครับ ออกง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ช่างใช้มือเดียวครับ หมุนเฟอร์เป็นวงสวิงออกแล้วครับ หลังจากดึงยางในออกเสร็จแล้ว ช่างก็งัดเพื่อเอายางนอกออกนะครับ <coughs> งัดออกแล้วครับ ง่ายๆอย่างนี้เอง ต่อเนื่องเลยครับ เอายางเข้าครับ เอายางเข้าครับ ยางนอกเข้าครับ ด้วยเหล็กงัดยางเวอร์ชั่น สองศูนย์สองสี่ ครับ งัดยางเข้าได้ง่ายๆ เพราะมีเทคนิคตรงปลายงัดเข้านะครับ จะใช้เป็น <coughs> ลูกกลิ้งหรือลูกปืนก็เรียกได้นะครับ กดขอบยางลงไปทำให้งัดยางเข้าได้ง่ายๆ ช่างกำลังทำการงัดกดยางนอกลงเพื่อจะยัดจุบยางในใส่นะครับ ใส่ยางในเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างก็จะทำการงัดยางนอกเข้า คอยดูไฮไลท์อยู่ที่เวลางัดเข้านะครับ เร็วแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำการใส่ยางในนะครับ ใส่ยางในเข้าไปแล้วใกล้เสร็จแล้วครับ รอดูรอดูตื่นเต้นไฮไลท์ทำไมเหล็กงัดยางเวอร์ชั่น สองศูนย์สองสี่ งัดได้ง่ายเช่นนี้ครับ โดยเฉพาะเวลางัดเข้านะครับ ง่ายต้องมองให้ทันนะครับทุกคน มองไม่ทันเข้าก่อนเสร็จก่อน เราจะต้องเสียใจเพราะว่าเข้าได้ไงเร็วขนาดนี้ดูนะครับดูครับช่างไม่ต้องออกแรงมากเลยครับเพราะว่ามีลูกกลิ้งเป็นลูกปืนนะครับ กดขอบยางให้